สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้า หรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะของดวงรายเดือนนะคะ ก็จะเป็น 12 ราศีประจำเดือนมกราคม 2565 หรือ 2022 นั่นเองนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมดวงรายปี ถือว่าเป็นคลิปพิเศษมากๆที่อาจารย์ทุ่มเทและตั้งใจทำอย่างหนักให้กับทุกท่านนะคะ เพราะว่าคลิปเยอะมากนะ <laughs> ก็ทำเอาไว้ทั้ง 12 ราศีแล้วก็แบบ 12 นักกษัตริย์นะคะ สามารถไปดูได้ จะเป็นดวงรายปีแบบภาพรวม แต่ดวงรายเดือนแบบนี้ยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ แต่นั้นคือทำพิเศษให้เฉยๆนะคะแต่ก็ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าคลิปทุกคลิปที่อาจารย์ทำอาจารย์อยากให้คุณดูเป็นแนวทางแต่เพียงเท่านั้น ไม่อยากให้คุณดูแล้วนำไปงมงาย คิดว่าจะเป็นตามที่อาจารย์พูดทั้งหมด เพราะว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การกระทำของเราสำคัญที่สุด ดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะคะ ฉะนั้น ขอ Happy New Year ให้กับทุกท่าน แล้วก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีสติค่ะ ที่อวยพรแบบนี้ก็คือถ้าเรามีสติสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับเรานะคะ ฉะนั้นขอให้คุณมีสติในการต่อสู้ มีสติในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จด้วยตัวของเรานะคะ แล้วก็รวมถึงขอให้สุขภาพของคุณแข็งแรงมากๆ สุขกายสบายใจก็พร้อมที่จะลุยต่อ อะไรที่มันไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้มันทิ้งเอาไว้กับปีเก่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปีใหม่ๆที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ในปีนี้นะคะตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็คิดว่าเราต้องไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้เป็นแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ เรามาดูดวงของท่านเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลย Reflection Splendor Six of Wands, Two of Swords, Nine of Wands, Ten of Cups, King of Wands, The Wheel of Fortune, Ace of Wands Ten of Wands Seven of Cups Four of Swords Eight of Cups and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Four of Wands พลังงานโดยภาพรวมนะคะจะชัดเจนในเรื่องคำว่าคิดยังไงเป็นอย่างนั้น คือถ้าเราคิดสิ่งที่มันไม่ดี ดึงดูดสิ่งที่มันเลวร้ายเข้ามา มันจะเป็นไปตามที่เราคิดนะคะ มันเหมือนกับว่ากฎของแรงดึงดูดนั่นแหละนะคะ มันจะค่อนข้างไวมากๆในเดือนต้นตั้งแต่ต้นปีของคุณเลยนะคะ ราศีกุม แล้วพลังงานของคุณอ่ะมันโดดเด่นในเรื่องคำว่า คุณเองค่ะอาจจะมีเรื่องที่จะต้องตั้งใจทำหรืออาจจะมีความเครียดกับอะไรบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่าฉันอยากทำให้มันสำเร็จ หรือว่ากำลังมีความกังวลกับอะไรบางอย่าง แต่มันเหมือนเป็นความเครียดในทางที่ดีอะงงไหมคะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าเฮ้ยอยากทำให้มันสำเร็จทำให้มันดีอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นในลักษณะของคำว่าเครียดแล้วมันอาจจะเกิดผล แต่ก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะ แล้วก็พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะ มีคนรักคนเมตตาในเดือนนี้ของคุณเยอะเหมือนกัน เรียกว่าเป็นที่รักแล้วก็มีคนที่ค่อนข้างแบบอยากจะให้ความสนใจหรืออยากจะเข้ามาหาเราก็ได้นะคะ แต่ถ้าบางคนอาจจะทำอาชีพที่ต้องแบบพบปะผู้คนหรือว่าอาชีพที่ต้องแบบใช้เสน่ห์ในการเข้าหานะคะ สมมติให้เห็นภาพเลยคือแบบเซลล์ต้องใช้คำพูดคำเจรจาในการหว่านล้อมจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีดวงของความว่า คุณเองอะค่ะ อาจจะเด่นในเรื่องพวกคำว่าทำอะไรเดิมๆเก่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าต้องเอางานเอกสารเดิมกลับมารื้อกลับมาทำใหม่ กลับมาอ่านใหม่ กลับมาศึกษามันใหม่อีกรอบหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพลังงานของคุณอาจจะมีการช่วยเหลือคนอื่น หรืออาจจะมีคนอื่นมาช่วยเหลือเรานะคะ มันจะเป็นลักษณะคำว่า สิ่งต่างๆที่มันดีๆอ่ะมันมีโอกาสเกิดขึ้นกับเรา แต่มันเกิดจากการที่เรายิ่งให้เราจะยิ่งได้ มันเหมือนกับว่า พลังงานมันขึ้นคำว่าเหมือนทำยังไงได้อย่างนั้นจริงๆนะคะ มันจะเป็นแบบอะไรที่แบบ reflect กลับมาหาคุณไวนะคะทำชั่วมันก็เข้าตัวเราไวทำดีมันก็จะมีเหตุสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรานะคะ ฉะนั้นหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆได้เลย แต่ต้องเป็นคนดีโดยที่เราเองไม่โดนเอาเปรียบหรือไม่เดือดร้อนอะว่างั้นเถอะอยู่บนความพอดีแล้วกันนะคะ แต่มันมีโอกาสที่คุณจะทำอะไรแล้วมันเหมือนกับว่า successful ก็คือสำเร็จ แต่แค่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย พลังงานมันเลยเกิดขึ้นเป็นลักษณะคำว่าต้องลงมือทำนะแก ต้องตั้งใจนะคะ ต้องพยายามให้มันมากนะคะ มันถึงจะทำสำเร็จนะคะ เท่านั้นเอง แล้วก็บางท่านนะคะที่ทำอาชีพอาจจะเกี่ยวโยงกับของสวยงาม ของประดับตกแต่ง อสังหา อาชีพที่อาจจะขายของเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีความทันสมัย แล้วก็ในเวลาเดียวกันของวินเทจนะคะ หรือว่าอะไรที่นำเข้าส่งออกเกี่ยวกับต่างประเทศจะค่อนข้างโดดเด่นม มากๆเลยนะคะหรือก็เรื่องการสื่อสารก็โดดเด่นเพราะมันเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาแล้วก็การสื่อสารต่างๆนานาออกไปหรือแม้กระทั่งการพิมพ์บางคนเป็นนักเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ต้องสื่อสารอะไรแต่สื่อสารเป็นคำพูดคำพิมพ์อะไรเงี้ยก็คือการสื่อสารเช่นเดียวกันจะค่อนข้างเด่นหรือพวกงานอีเวนต์งานแต่งงานอะไรเงี้ยหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับงานพวกงานสำคัญต่างๆถ้าเราแบบเหมือนมีส่วนร่วมอย่างเช่นเป็น makeup artist อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะจะค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันแต่หลากหลายอาชีพค่อนข้างเด่นนะคะบอกไว้ก่อนนะมันไปในทางที่ดีมากๆแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นคือแบบช่วงนี้ถ้าสมมติคุณเครียดหรือว่าวิตกกังวลบางทีแบบไปแบบพักผ่อนหย่อนใจบ้างเพราะว่าไม่ต้องห่วงมีความเครียดแน่นอน <laughs> มีเรื่องที่เราต้องคิดหรือกังวลหรือปวดหัวนิดหน่อยนะคะบางท่านอาจจะเป็นไมเกรนอะไรก็ตามแต่รักษาสุขภาพด้วยนะคะแต่อย่างที่อาจารย์บอกคือทุกคนมันมีชีวิตแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายปะปนกันไปเดี๋ยวขึ้นหรือลงแต่อันนี้ไม่ใช่พลังงานของคำว่าดวงมันดิ่งไม่ใช่นะคะแต่มันเป็นคำว่า คุณอาจจะต้องใช้ความคิดอาจจะต้องเครียดก่อนที่มันจะได้ดีนะคะมันเหมือนเป็นความพยายามเป็นการวางแผนเป็นการที่กำลังคิดค้นอะไรต่างๆนานานะคะแต่ต่างๆนานาที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าไอเดียของคุณมันจะผุดแล้วมันเป็นไอเดียที่ดีนะคะดีมากๆค่ะไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็ขอให้คุณอดทนสู้ๆนะคะแล้วสิ่งดีๆมันก็มีโอกาสที่จะดึงเข้ามาหาตามที่เรากระทำและตามที่เราคิดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะสำหรับเรื่องการงานแล้วมาระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงบางทีอารมณ์ของคุณสวิงหน่อยนะคะเนี่ย ต้องมีสติย้ำนะมีสติให้มากไม่มีใครแก้คุณได้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นอกจากตัวคุณเองมีสติให้มากนะคะ Ten of Swords ขึ้นมาอันนี้สำหรับเรื่องการงานนะคะKing of Swords Nine of Pentacles The Moon เห็นไหมมันมีความวิตกมีความกลัวมีความแบบอะไรสักอย่างหนึ่ง Page of Swords ขึ้นมาขออีกใบหนึ่ง Two of Wands พลังงานของคุณอ่ะมันขึ้นคำว่าเนี่ยก่อนที่จะได้ดีมันอาจจะต้องมีเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบต้องระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งนิดหนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะมี บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราเองแบบเฮ้ยต้องปรับแก้ไข หรือว่าเปลี่ยนแปลงฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า ให้เรามาระวังในเรื่องการกระทำหรือว่าการพิมพ์อะไรออกไปให้คิดก่อนพูดคิดก่อนทำคิดก่อนพิมพ์ออกไปจะได้ไม่มีปัญหาตามมาอันนี้เป็นคำเตือนมันไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้นทุกคนนะคะในเรื่องการทะเลาะกันมีปัญหาอะไรเงี้ยมันอาจจะแปลว่าเอกสารมันเกิดผิดพลาดนิดนึงบางคนอาจจะทำบัญชีแล้วตัวเลขผิดพลาดไม่ได้มันเรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใครนะคะฉะนั้นให้มีความรอบคอบทำอะไรใจเย็นลงนิดนึงเนี่ยเขาจะบอกแค่นี้เพราะว่าจริงๆพลังงานของบางท่านทำอะไรอาจจะแบบรวดเร็วปุบปับแต่พลังงานขึ้นคำว่าแกช้าลงนิดนึงเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะแล้วก็พลังงานของคุณนะคะคือ ให้เรามาระวังการมีปัญหากับคนที่อายุงานน้อยกว่าเราหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะบางคนอาจจะอายุมากกว่าเราแต่อาจจะแปลว่าตำแหน่งหน้าที่หรือการงานของเขาหรือว่าประสบการณ์เขาอาจจะน้อยกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังนิดนึงคือ ถ้า เราเองอะค่ะรู้จักการพลิกแพลงรู้จักใช้คำพูดนะคะอาจารย์เชื่อเลยว่าคุณเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็พลังงานมันขึ้นคำว่าใครที่ทำงานที่แบบอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางต่างประเทศอะไรเงี้ยต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันแต่ช่วงนี้มันเป็นคำว่าบุกลุยแล้วทำสำเร็จนะคะคือจริงๆเรื่องการงานของคุณน่ะมันเป็นแค่เรื่องคำเตือนบางอย่างเท่านั้นเองแต่โดยภาพรวมไม่มีอะไรหรอกคือบางทีบางครั้งคิดไปเองคิดมากไปเองหรืออาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่รู้สึกว่ามันสำคัญบางท่านอาจจะต้อง present อะไรมันมีอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่ามีความประมาทเกิดขึ้นความประมาทขอโทษค่ะความประมาทเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะทำได้หรือเปล่าทำเท่าที่ไหวไงก็คือถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราพยายามเต็มที่เฮ้ยเราพยายามสุดฤทธิ์แล้ว คุณไม่ต้องไปกลัวนะผลจะออกมาดีไม่ดีแต่อย่างน้อยคุณได้พยายามทำความเข้าใจทำสุดความสามารถของคุณแล้วคุณไม่ต้องไปกลัวอาจารย์เชื่อว่ามันจะออกมาดีเองนะคะนะไปตามเวที่เราตั้งใจแหละฉะนั้นสู้ๆอาจารย์เป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะอย่าเอาความกังวลมาทำให้ทุกอย่างมันล้มเหลวเพราะความคิดของตัวเราเองอย่าดูถูกตัวเองนะคะใครจะดูถูกก็ว่ากันไปแต่เราเองไม่ควรดูถูกตัวเองนะคะฉะนั้นสู้ต่อไปแต่บางสิ่งบางอย่างในเรื่องการทำงานบางทีบางครั้งเราอาจจะต้องทำงานกับคนหมู่มากอาจจะต้องดีลกับคนดีลกับลูกค้าบางคนอาจจะเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายต้องดีลกับลูกค้าเนาะ ก็บอกแบบนี้นะคะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างไม่ได้ดั่งใจหรือไม่ถูกใจเราหรือว่าเฮ้ยเราไม่อาจจะไม่โอเคกับลูกค้าคนนี้เราอาจจะไม่โอเคกับการร่วมงานกับคนคนนี้แต่สิ่งที่เราทำได้คือมีความ professional ทำงานให้ได้กับทุกคนทำให้ได้กับแบบทุกๆอย่าง the show must go on นะคะคือบางทีบางครั้งเราก็ต้องใส่หัวโขนเท่านั้นเองนะคะอาจารย์บอกได้ประมาณนี้ว่าสู้ต่อไปเถอะยังไงก็ตามแต่มันจะเป็นผลดีแน่นอนนะคะอย่าท้อถอยนะคะ โอเคส่งกำลังใจไปค่ะ เรามาดูนะคะสำหรับ เรื่องการเรียนนะคะเป็นยังไงบ้างการเรียนของคุณเนี่ยมันแปลว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนโยกย้ายคณะเป็นได้หมดเลยหรือบางท่านอาจจะแปลว่ามีโปรเจกต์ล้าน8,900การบ้านเยอะมีงานมีการเรียนต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะมันอาจจะเป็นอารมณ์นี้หรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าอ่านหนังสือเยอะมากๆช่วงนี้เลยบอกว่าเหมือนการโหมหักโหมตัวเองนิดนึงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งถ้าเราต้องการที่จะได้คะแนนที่ดีหรือว่าทำคะแนนแบบได้ฉลุยอะค่ะมันต้องแบบเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพราะพลังงานขึ้นคำว่าทำอะไรแบบอัดๆลงไปอะค่ะเหมือนอัดความรู้หรือว่าต้องไปทำอะไรที่มันมากกว่าคนอื่นคือความพิเศษก็คือเรียนพิเศษนะคะเหมือนหรือว่าเราเองอ่านพิเศษมากกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาอาจจะพยายาม1เท่าแต่เราพยายามไปเลยค่ะ10เท่าค่ะให้แบบเกินหน้าเกินตาเขาเลยค่ะ <laughs> หมายถึงเรื่องความพยายามนะคะฉะนั้นเราเหมือนเรารู้อยู่ตัวคนเดียวว่าเราพยายามสุดแล้วนะอะไรเงี้ยฉะนั้นผลที่มันออกมาคือเป็นไปตามที่เราทำ ตั้งแต่ไพ่พิฆเนศแล้วคือคิดยังไงเป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกัน ขยันก็มีโอกาสสำเร็จ ขี้เกียจก็เป็นไปตามนั้นนะคะ มันอยู่ที่ตัวเรา แต่ถ้าบางคนบอกอาจารย์คะ หนูเป็นอัจฉริยะอยู่แล้วค่ะ หนูไม่ต้องอ่านมากมาย หนูเข้าใจในตอนที่เรียน อันนี้อาจารย์ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่าก็บางท่านถ้าทำความเข้าใจในบทเรียนอยู่แล้ว หรือเข้าใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก็ความพยายามของคุณก็อยู่ตรงนั้น คุณ put effort อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็มีโอกาสสำเร็จตั้งแต่ต้น คือแล้วแต่คนค่ะ แต่อย่างตัวอาจารย์เนี่ย อาจารย์ต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะมากค่ะนะคะ ถึงจะทำสำเร็จ ฉะนั้น way ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจ เพราะว่ามันเป็นไปได้ดีนะคะ ไปได้ดีมากๆด้วย แต่หนึ่งอย่างอย่าไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมชั้น เพื่อนร่วมคลาสอะไรต่างๆนะคะ คือให้คิดดีๆ พูดดีๆนะคะ บางคนทำโปรเจกต์ร่วมกัน งานกลุ่มงานอะไรก็ตามแต่ เรามาระวังเรื่องการสื่อสารให้มันชัดเจนกันไปเลยแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องการเงิน The Magician ขึ้นมา Page of Wands Nine of Swords Seven of Wands Five of Wands ขออีกใบหนึ่งนะคะ Chariot คือเรื่องการเงินของคุณน่ะ มันเรียกว่าเรื่อยๆ มันคือมันแล้วแต่ สิ่งที่เราทำ คือต้องบอกแบบนี้ว่าบางท่านเนี่ย เงินเดือนของคุณอาจจะ fix อยู่แล้ว ก็ได้ตามนั้นนะคะ แต่บางท่านอาจจะได้โบนัสที่เพิ่มขึ้นเข้ามา ก็คือไม่ขาดทุนแล้วกัน แล้วก็บางคนค้าขายต่างๆ ก็คืออาจจะเสมอตัว หรือมากกว่าหน่อยนึงไม่เกินแบบ 10-20% อะไรราวๆนี้ค่ะ มันเหมือนกับว่า ไปได้โอเคนะคะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นเดือดร้อนอะไร แล้วก็สำหรับบางคนที่อาจจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว ถ้าคุณยิ่งทำมาก หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะเป็นแบบได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ถ้าคุณยิ่งพยายามมากยิ่งทำมาก มีโอกาสได้มากตามที่เราพยายามนั่นแหละ แล้วก็บางท่านอาจจะทำมากกว่า1อาชีพ ก็มันเหมือนมันมีลักษณะของคำว่าเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทางก็ได้นะคะสำหรับบางท่าน อีกหนึ่งอย่างอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ นะคะ แล้วก็อย่าไป เล่นหุ้นเขาเรียกว่าไม่ใช่เล่นหุ้นสิ มันจะเป็นเล่นแชร์อะไรเงี้ยค่ะ กับแหล่งที่เราไว้ใจไม่ได้ คือมันไม่ควร คือพลังงานมันขึ้นคำว่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ อย่าเล่นอะไรที่มันเป็นผิดศีลธรรมนะคะ แล้วก็ ทางที่ดีก็คือทำมาหากินตั้งใจของตัวเราเองดีที่สุด แล้วก็ อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใคร จะร่วมลงทุนกับใครก็ให้มีลายลักษณ์อักษรที่ถูกต้องตามกฎหมายละกันนะคะ มันจะได้ไม่มีปัญหาตามมา เพราะพลังงานขึ้นเตือนเอาไว้เฉยๆนะคะ บางท่าน อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะ บางท่านอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อได้อะไรบางอย่างมา แต่บางท่านในกรณีที่ไม่ใช่สิ่งของอาจจะเป็นคำว่าบางท่านอาจจะผ่านงานสีดำมา หรือเพิ่งผ่านงานสีดำมา อาจารย์ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ทุกอย่างมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่แล้วนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเผชิญนะคะ อาจจะหมดเงินไปกับตรงจุดนี้ก็ได้นะคะสำหรับบางท่านหรือหมดไปกับเรื่องสุขภาพว่างั้นเถอะนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกอีกหนึ่งอย่าง คือบางท่านอาจจะมีการออกรถได้ หรือว่าขายก็เป็นได้นะคะ รถยนต์ คือมันเป็นลักษณะของคำว่า บางท่านอาจจะเสียเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยว ถ้าคุณท่องเที่ยวแล้วคุณได้พลังงานดีๆกลับมาได้ชาร์จแบตตัวคุณเองกลับมา อาจารย์ก็มองว่าเหมาะสมที่จะลงทุนนะคะในการเดินทาง แต่เงินเนี่ยบางท่านอาจจะหมดไปกับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าจำเป็นต้องใช้ ก็คือรถยนต์ก็เป็นได้ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้ต่างๆ หรือว่า อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปตรงส่วนนี้แต่ถามว่าการเงินของคุณถึงขั้นเดือดร้อนไหมอาจารย์มองว่าไม่นะมันยังมีเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มันมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีด้วยซ้ำไปนะคะคือมันเหมือนกับว่าพลังงานต้องบอกแบบนี้ว่ามันเหมือนเงินมันเข้ามาดีแบบสำหรับบางอาชีพต้องบอกแบบนี้นะคะแบบเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับบางอาชีพ อย่างเช่นพวกอสังหาต่างประเทศจะเข้ามาดีเป็นพิเศษแต่มีหลากหลายอาชีพที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่อาจจะเอ่ยไม่หมดนะคะในคลิปเดียวนะคะแต่เอาเป็นว่าอาจารย์ก็ดูได้ประมาณนี้นะคะละเอียดให้ประมาณนี้ได้นะคะสำหรับเรื่องความรักคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนอยากมาทำความรู้จักกับเราอย่างที่อาจารย์บอกนะคุณมีเสน่ห์นะคะมันมีโอกาสที่จะมีคนอยากที่จะรู้จักกับเราเนี่ยไพ่ The Star ขึ้นมาอีกแล้ว คือเรียกว่าอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองถ้าเราปิดกั้นไม่ได้สนใจก็ไม่ผิดอะไรค่ะคนเราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเปิดตัวเองนะคะว่าเฮ้ยฉันอยากมีนะเข้าสังคมบ้างนิดนึงเดินทางหน่อยนึงนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาสูงมากๆต้องเรียกว่ามากนะคะโปรยเสน่ห์ได้โปรยมีเข้ามาแน่นอนนะคะไม่แห้วแน่นอนมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์หรือเขาเรียกว่าคุยต่อว่างั้นเถอะนะคะมีโอกาสสูงมากๆค่ะที่จะมีคนเข้ามาสำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนมีโอกาสสมหวังแต่ถ้าไม่ใช่เขาก็จะมีโอกาสที่จะแบบปัดเป่าออกไปหรือทำให้เรารู้มากยิ่งขึ้นแต่เปอร์เซ็นต์ที่จะสมหวังหรือว่าความคืบหน้าในความสัมพันธ์ที่คุณคุยกันอยู่ที่ไม่ชัดเจนอาจจะค่อยๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้อ่ะเรียกว่าเป็นการพัฒนาก็ได้แต่บางคนอาจจะพัฒนาถึงขั้นแบบสุดละได้เป็นแฟนแล้วจ้านะคะไม่โสดแล้วจ้านะคะมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะหากเป็นเช่นนั้นก็แสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะอ๋อดีนะคะเรื่องความรักเลิศนะคะสำหรับ คนที่มีคู่หรือคนที่มีแฟน คนที่มีคู่หรือมีแฟนช่วงนี้เรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันนิดหนึ่งนะคะการมีปัญหากันบ้างนะคะถ้ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องธุรกิจให้ระวังว่าจะเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ได้อันนี้เป็นคำเตือนแต่บางท่านไม่ได้ร่วมลงทุนด้วยกันไม่ได้หยิบยืมตังค์ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวโคกับเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีปัญหาหรอกค่ะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าทะเลาะกันเพราะเรื่องสถานะเรื่องการเงินอะไรต่างๆก็ตามแต่คือระวังนิดนึงในเดือนนี้ถ้าไม่อยากมีปัญหาหรือเลิกกันนะคะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะมีแบบมีการแตกหักหรือว่าเข้าใจกันผิดหรือว่าสื่อสารผิดพลาดมันยังมีอยู่บ้างนะคะแต่ถ้าสมมติว่าคุณทั้งสองคนได้แบบคุยกัน ใช้ความเป็นแบบความเป็นผู้ใหญ่ใจเย็นๆคุยกันบางทีมันแล้วแต่ลักษณะนิสัยของแต่ละคู่นะต้องบอกแบบนี้เพราะนี่ทำนายโดยภาพรวมคือกว้างต้องเข้าใจด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามันจะมีผลเฉพาะบางคู่ที่แบบมีความใจร้อนมีความแบบเอาแต่ใจเยอะเกินไปมันจะทำให้มันมีปัญหากันเกิดขึ้นได้อาจารย์ก็ไม่อยากเห็นใครมีปัญหากันหรือว่าจากลากันนะคะก็อยากให้รักกันแหละเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้ามันเป็นปัญหาที่มันเอาจริงมันยังมีทางแก้ไขอยู่มันยังมีทางที่จะมีทางออกอยู่นะคะนะมันยังพอไปกันได้อยู่เยอะมากๆเปอร์เซ็นต์ที่จะไปต่อกันน่ะสูงมากๆนอกจากคู่ไหนที่มันแบบไม่ไหวจริงๆมันเกินจะเยียวยาจริงๆมันก็จะแบบเหมือนต่างคนต่างเดินคนละทิศคนละทางนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ไม่อยากเห็นใครอกหักเสียใจนะบอกแบบนี้ละกันสำหรับคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้เนี่ย จริงๆก็รักกันดีแต่บางทีบางครั้งมันรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันในบางครั้งนะคะแต่ถ้าในกรณี ต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นะคะบางคนแต่งงานแล้วแต่อาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าๆพยายามที่จะเข้ามาคุยกับเรารักษาศีลธรรมข้อ3ด้วยนะคะแล้วก็ คือถ้าบางคนเป็นคู่รักที่แบบ เป็นสามีภรรยาที่คุณเองแบบ เข้าใจกันไม่มีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่มีอะไรพูดคุยกันน่ะมีอะไรเปิดอกคุยกันดีกว่านะคะถ้ามันเกิดปัญหาเพราะว่ามันยังมีทางแก้เหมือนกันและแค่คล้ายลักษณะคนที่มีแฟนเลยมันแบบต้องค่อยๆคุยกันนะคะ ถ้ามันมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยแม้คล้ายกันมาก ระวังมันจะเป็นปัญหาลามทุ่งได้ แต่บางทีบางครั้งคุณทั้งสองคนบางทีบางครั้งอาจจะแบบต่างคนต่างทำงาน มีเวลาก็ทานข้าวกันบ้างสวีทหวานแหววกันบ้างนิดนึงนะคะกระชับความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะจะได้รู้สึกว่ายังหัวใจแบบ หัวใจพองโตรักกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะเพราะจริงๆไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นเลิกลาแต่มันอาจจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่มันสะดุดบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะอ่ะเรามาดูต่อสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเรามาระวังเรื่องแบบของมีคมบาดนะคะ บางท่านซุ่มซ่ามสะดุดหกล้มฟกช้ำดำเขียวนะคะเดินทางไปไหนมาไหนเรามาระวังด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติคนไหนที่ป่วยอยู่แล้วก็เป็นอาการป่วยที่มันมีโอกาสหายหรือรักษาได้มีอาการดีขึ้นแน่นอนหรืออาจจะหายเป็นปลิดทิ้งนะคะเรามาระวังเรื่องระบบสายตานะคะปวดขมับเบ้าตาปวดตาปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็เนี่ยแปลกนะเรื่องการเดินของคุณเนี่ยเดินเลยอ่ะ ไม่ใช่การเดินทางเลยนะจริงๆเรื่องการเดินเรามาระวังเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยไม่เรามาระวังก้าวผิดสะดุดหกล้มหูบางทีอันตรายหัวฟาดพื้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเกิดขึ้นแต่อันนี้คือเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง เรามาระวังนะคะ ในเรื่องบางทีบางคนอาจจะมีการบางคนอาจจะทำศัลยกรรมก็ได้นะฉีดนู่นฉีดนี่ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับ เรื่องการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าพ่อแม่บุพการี ผู้มีพระคุณสำคัญอันดับหนึ่งอันดับต้น และอาจารย์ก็เข้าใจด้วยว่าโลกเรามีสองมุม มีมุม dark มีมุมสว่าง ถ้าในกรณีที่พ่อแม่เราดีอยู่ในมุมสว่างเลยอะ เรากตัญญูให้มากที่สุด บอกเสมอนะ ยิ่งทำกับพ่อแม่ ยิ่งเจริญนะคะ แล้วก็ยิ่งได้ดี เพราะว่าความกตัญญูยังไงก็เป็นเครื่องหมายของความดีอยู่แล้วนะคะ คือมันจะทำให้เรายิ่งแบบ เจริญยิ่งขึ้น แล้วก็ทำอะไรก็ราบรื่น ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแบบเหมือนแบบเปรียบเทียบฟังว่ามีปัญหาอะไรก็มักที่จะแบบเหมือนมีคนมาช่วยเหลือตลอดเวลานะคะทำกับคนในบ้านก่อนนะแล้วก็ในกรณีบางคนอาจจะมีพ่อแม่ที่อาจจะ dark นิดนึงนะคะ ตามที่เราเห็นตามข่าวที่น่ากลัวก็เอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหว อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีเหตุผลของตน แล้วก็รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะ โอเค ถัดไปทำบุญนอกบ้าน ขอพูดไปเลยนะ ตั้งแต่ที่อาจารย์เห็นนะนี่จิก็คือไปทำบุญกับการบริจาคเลือดถ้าเป็นไปได้ไปบริจาคเลือดซะ ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ก็ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของมีคมนะคะ อาจจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ทำบุญกับโรงพยาบาลต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมีการถวายพวกกรรไกรตัดเล็บ มีดโกนและอื่นๆนะคะ ให้กับพระสงฆ์ก็ได้ เราจะทำเวไหนก็แล้วแต่หมดเลย หรือว่าให้กับน้องหมาน้องแมวที่ป่วยหรือมูลนิธิช้าง ช้างหรือสัตว์ป่าที่ป่วยต่างๆ ได้หมดเลย ไปทำซะนะคะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหม ถ้าทำเราจะเป็นนางฟ้านะคะ <laughs> ดวงเรามันจะเหมือนกับว่าเหมือนเป็นความดีมาเป็นเกราะป้องกันอย่างที่อาจารย์บอกไงทำยังไงได้อย่างนั้นนะคะ ฉะนั้นหมั่นกระทำความดีในรูปแบบต่างๆได้เลยบางท่านอยากที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิยิ่งดีทำได้อาจารย์อนุโมทนาบุญด้วยการสวดมนต์บททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านได้เลยที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างเป็นเสียงของอาจารย์สวดเองนะคะแต่เป็นของหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงแล้วก็หลวงพ่อปานวัดบานมโคนะคะแล้วก็ในกรณีนั่งสมาธิได้ยิ่งดีนะคะสัก5นาที10นาทีหรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดีแต่ถ้าเริ่มต้นก็สัก1นาทีก็สุดยอดแล้วนะคะคือขอให้คุณได้นั่งอ่ะจิตใจคุณจะมีสติมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นมันอยู่ที่การกระทำของตัวเราจริงๆนะคะเอาความเป็นจริงด้วยนะคะถัดไปถ้าในกรณีบางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็หากิจกรรมทำให้เกิดสมาธิได้เลยอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนบางคนอาจจะเป็นการอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมวบางท่านอาจจะออกกำลังกายบางท่านอาจจะชอบในการที่จะฟังเพลงปรับสมาธิฟังเสียง ASMR ใน YouTube มีเยอะแยะมากมายหรือว่าฟังพอดแคสต์ที่แบบสบายๆหูเป็น positive แบบพลังงานด้านดีๆดีกว่านะคะเสพสื่อที่เป็นด้านบวกแล้วเราจะมีความสุขนะคะเพราะว่าบางคนทำงานแต่ละวันก็บางทีเจอบางสิ่งอย่าง toxic บ้างนะคะกลับมาเราควรเสพอะไรที่มันมีความสุขแล้วก็ไม่ทำให้เราตึงเครียดนะคะสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะคะอ่ะก็อาจารย์ไม่มีอะไรต้องพูดมากมายก็ขอให้ คุณมีความสุข แล้วก็มีสติทุกย่างก้าวในชีวิตค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ